สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องจูนลาย chanel วันนี้ก็ พามาชมสวนผักอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต้น ใบโหระพานะคะ ก็จะประมาณนี้เพราะว่าแดดก็ร้อน แดดแรงนะคะ ต้นก็ ไม่ค่อยยาวเท่าไรใบก็ น้อยนะคะ ทุกทีจะเป็นใบใหญ่ๆนะคะ ช่วงนี้ก็คือเกษตรกรแห้งแล้งมากนะคะ เพราะว่า ด้วยความที่ภาวะโลกร้อนนะคะ หรือโลกเดือดนั่นเองนะคะ ผักก็จะไม่ค่อยได้ตัดมากเท่าไหร่นะคะ ก็แค่พามาถ่ายให้ดูนะคะว่าสภาพผักตอนนี้เป็นยังไงนะคะ แดดแรงมากเลยนะคะ สภาพผัก อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะคะ แต่เขาถอนหมดแล้ว แต่ อันนี้น่าจะ ยังหลงเหลือรากอยู่หรือเปล่า มันก็เลย งอกขึ้นมานะคะ ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนหรือเปล่า นะคะ แดดร้อนมาก แต่วันนี้ยังพอมีลมอยู่นะ แต่ทุกวันแทบจะไม่มีลมเลย อันนี้ก็มาตัดนะจ๊ะได้ นี่ ได้แค่ครึ่งถุง ใบก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ไม่เยอะมาก ดูนะคะ แดดแรงมาก ต้นไม้อะไรก็ไปหมดแล้วนะคะ มีแมว ที่นี่มีแมวเยอะมากเลย นะคะ น้องไม่กัดนะ อันนี้ก็ รอแม่ตัดนะคะ เราก็มาถ่ายคลิป เราตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้แม่ตัดต่อนะคะ ดูนะคะต้น ร้อนมาก ไม่อยากออกแดดเลย ดู ระหว่างนี้ก็เล่นกับแมวไปจ้า ตอนนี้เสียงก็เริ่มดีขึ้นเนาะ ตอนแรกเสียงแหบนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังพูดก็ยังเหนื่อยอยู่นะ เพราะว่าเพิ่งหาย แมวรำคาญแล้วค่ะ เอาแล้วมันก็หันกลับมาอีก เมียวเมียว อ้าว แม่หาย แม่หายอ่ะ แม่น่าจะไปแล้วแหละ ดูสภาพผักนะคะ แต่ละร่อง ตอนนี้ก็คือแห้งแล้งมาก น้ำก็แทบจะไม่มีลดนะคะ เพราะว่าน้ำในสระในบ่อ คือหายเกือบหมดนะคะ ไม่รู้หายไปไหนอะ <laughs> น้ำลดนะคะ น้ำลด อันนี้อยู่ในร่มนะเนี่ย ออกไปแดดก็คือร้อนมาก ก็เลยพาดูแค่นี้นะคะ โอเค เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้นะคะ วันนี้ขอ คลิปสั้นๆละกัน เพราะว่าร้อนนะคะ ออกแดดเยอะก็ไม่ค่อยได้นะคะ ถึงมันจะดีขึ้นแล้วแต่ว่าเราก็ คือไม่กล้าประมาทนะคะ เพราะว่ากลัว ตากแดดแล้วจะไข้อีกนะคะ ไม่กล้าไม่อยากประมาทตัวเองอีกแล้ว นะคะ โอเค คนทางนั้นหรือว่าคนที่อยู่ ดูอยู่หรือติดตามนะคะ ก็ ขอให้ห่วงสุขภาพตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ เพราะช่วงนี้แดดร้อน แดดร้อนแล้วก็มันไม่ใช่แค่ร้อนแบบร้อนธรรมดานะคะ มันร้อนแบบเดือดนะคะ แรงนะคะ ก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วยค่ะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้จบแค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบายนะคะ